นี้ก็เว็บแอปก็เพิ่ม หน้า LOGIN เข้ามาอีกนะครับ ในหน้า LOGIN ก็ อันนี้เป็นของ วี ไอ พี นะครับ ใครอยากได้สวยๆแบบนี้ก็ ไปสมัคร วี ไอ พี ของครูอภิวัตรได้นะครับ ก็จะมีหน้า LOGIN สวยๆนี้นะครับ ก็มาแก้ไขเอานะครับ ตรงนี้ ตรงปุ่ม Facebook ก็ใส่ลิงก์ Facebook ไปหาครูอั๋นได้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ ก็แปะลิงก์ Facebook เหมือนกันนะครับ นะ ก็จะติดต่อครูอั๋นได้ทั้งสองจุดนะครับ ถ้าเรากดลงชื่อเลยนะครับ จะบอกว่าข้อมูลไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเอาข้อมูลที่มีอยู่ใน Google Sheet นะครับ อ่าตัวนี้ เอามา ใส่หน้าเว็บเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็ พิมพ์รหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ครับ ก็จะเด้งมาหน้าเว็บแอป ที่เป็น Tabulator นะครับ ที่ทำไว้นะครับ อันนี้ก็แก้ไขนะครับ แก้ไขให้สามารถพิมพ์ ค้นหาได้ อันนี้ผมพิมพ์จากเลขประจำตัวนะครับ อันนี้จากเลขประจำตัว ก็ค้นหาได้ ค้นหาจาก สถานะได้ไหม ผมพิมพ์คำว่ารอคำเดียว ก็ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ มีไหมไหม ไม่มี เนาะอ่า โอเค อันนี้ถ้าเกิดว่า ไม่อนุมัติล่ะ ก็จะ refresh นะครับ ก็จะตัวนี้ก็จะไม่อนุมัตินะครับ ก็จะแจ้งเตือนที่ ไลน์เหมือนเดิม นะครับ แจ้งเตือนไลน์เหมือนเดิม แล้วก็ เปิดเมลนะครับ แล้วก็ยังสามารถค้นหา ในช่องของลากิจพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ในช่องเดียว แล้วก็ยังพิมพ์ชื่อได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า